สวัสดีครับคุณหนู ได้เวลาดูกล้วยหอมจอมซนแล้วครับ
หมีเท็ดดี้กำลังทำงานง่วนอยู่ในสวนสาธารณะ เฮ้ยทุกอย่างในสวนนี้โตเร็วจังเลยอย่างกับป่าแน่
มันรกทึบไปหมด อาจจะมีสัตว์ป่าอยู่ด้วยก็ได้นะ
โอ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
ไม่มีหรอกนะมอร์แกน เอมี่แค่พูดเล่นๆน่ะ
แต่มันก็คงจะน่าตื่นเต้นดีนะ ถ้ามีสัตว์ป่าในสวนของเราด้วย
สัตว์ป่าเหรอโอ้ความคิดวิเศษไปเลย ใครๆเนี่ยคงอยากมาเที่ยวที่นี่ถ้ามีสัตว์ป่า จับโอ้
ดังนั้นในตอนกลางคืน หนูเจ้าเล่ห์ก็สร้างรั้วรอบๆสวนสาธารณะ
ต่อเข้าไปต่อเข้าไป เอาล่ะโอ้แข็งแรงดีเสร็จแล้ว สวนสัตว์ป่าจำเป็นต้องมีรั้วกันคนให้อยู่ห่างจากสัตว์ป่า โอ้โหจับ โอ้ แหมฉันเป็นหนูฉันเป็นหนูชาลาชาลาด
วันต่อมาเมื่อหมีเท็ดดี้กลับมาที่สวนสาธารณะ
โอ้ใกล้เสร็จแล้ว โอ้หมีเท็ดดี้อยู่ห่างรั้วหน่อย
ทำไมมีรั้วกันอยู่อะหนู
โอ้หมอแกนจะได้ไม่มีใครเข้ามารบกวนสัตว์ป่ายังไงเล่ารู้ไหม
สัตว์ป่า
เหรอ
เฮ้ย
ว่าสัตว์ป่าอะไรกันน่ะ
อ๋อตรงนู้นเธออาจจะมองเห็นช้างป่าอยู่ก็ได้นะ
อ๋อตรงไหนเหรอหนู
หลังพุ่มไม้นั่นไงเธอคงเห็นแค่งวงของมันเท่านั้นอ่ะ
อ๋อใช่แล้วดูสิลูลู
แล้วก็หลังต้นไม้นั่นก็มีสิงโตอยู่ด้วยนะตัวเริ่มเลย
ฉันไม่เห็นมีสิงโตสักตัวเลยหนูโกหกหรือเปล่า
โอ้เธอดูไม่ค่อยดีอะสิเอมี่ เธอมองเห็นหางมันไหม
ฉันเห็นแล้วล่ะหางของสิงโตจริง ๆ ด้วย
แล้วมองเห็นเขากวางโผล่จากพุ่มไม้นั่นไหม
หนูมันไม่ใช่
ไหน
อ๋อมันคือละมั่งไง
อ๋อหนูยอดจริง ๆ เลยสวนสัตว์ป่าของพวกเราอะ
แล้วถ้าสัตว์พวกนี้ออกมาเหยียบพืชที่เราปลูกไว้ทำไงดีอะฮะ แย่เลย
โอ้มันออกมาไม่ได้หรอกมอร์แกนรั้วนี่ปลอดภัยที่สุดเลยแหละ
เธอแน่ใจเหรอหนู
โอ้เอ็มไม่เชื่อฉันเถอะหนูสักอย่าง ไม่มีสัตว์ที่ไหนจะแข็งแรงพอที่จะพังรั้วนี้ได้หรอกนี่โอ้โอ้ต่อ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 
ตายรั้วล้มหมดเลย
ทีนี้สัตว์ป่าก็ออกมาได้แล้วสิ แล้วก็จะมาเหยียบพืชของเราด้วยอะ
เร็วเข้าหนูเธอเอารั้วขึ้นเร็วๆเข้า
ได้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 
เดี๋ยวเราจะไปหาเครื่องมือมาซ่อมมันนะไม่ต้องตกใจนะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเอมี่เร็วเร็วเร็ว
ตามหมีเท็ดดี้โอ้กลับมาก่อน ไม่เป็นไรหรอกหมีเท็ดดี้ โอ้ยเหลือฉันคนเดียวให้ตายดิ
มีอะไรแล้วหนู
นั่นสิ
อะไรอะไรก็แย่หมดเลยตอนนี้กล้วยหอม ฉันพยายามสร้างสวนสัตว์ป่าให้หมีเท็ดดี้
สวนสัตว์ป่าเหรอ
แต่ว่ารั้วดันล้มซะก่อนนะแล้วตอนนี้หมีเท็ดดี้ก็ห่วงว่าสัตว์ป่าจะไปกินต้นไม้ของพวกเขาซะหมดเลย
สัตว์ป่าเหรอ
นั่นน่ะสิโอ้ย
ไม่มีอะไรหรอกกล้วยหอมไม่มีสัตว์ป่าจริงๆนะหลงโกหกอ่ะ
อ้าว
ไม่มีสัตว์ป่า
ไม่มีหรอกกล้วยหอม นี่เห็นไหมสายยางเนี่ยก็เป็นงวงช้างป่านะ เนี่ยแหละแล้วเห็นเชือกนั่นไหม
โอ้ย
นี่แหละหางสิงโตล่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพวกนั้นไม่ใช่สัตว์ป่าจริงสักหน่อยเนี่ยนะหนู
แล้ว กิ่งไม้เนี่ย เป็นเขากวางอ่ะ
โอ
โอ้ย้ตายแล้ว
มันไม่ใช่สัตว์ป่าจริงๆเลยนะดู
ใช
โอ่
ที่
หล้อกเขาว่า
ยฉันรู้ว่าไม่ใช่บีหนึ่งแต่ถ้าหมีเท็ดดี้รู้เข้าพวกเขาต้องผิดหวังแน่ๆเลย
ก็จริงกุ๋ย
ยืย
นายกำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าวีหนึ่ง
ฉันกำลังคิดอยู่นะบีสองได้เวลาช่วยเหลือแล
ได้เวลาช่วยเหลือแล้้วไปเลย
ว ทีนี้ก็คอยสังเกตดูนะหนูนะ
เอาล่ะฉันจับทางนี้เองน
โอ้ได้
โอ้แล้วฉันก็จับทางนี้อ้าวแค่
ะ แค่นี้
มีเท็ด
นี้ก็เสร็จ
ก็เสร็จแล้ว
ดี้กลับมาก็พบว่ารั้วถูกซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หวังว่ารั้วคงจะปลอดภัยนะ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสวนสัตว์ป่าขอเสนอสัตว์ป่าที่หายากที่สุดที่เคยมีมาอย่างแรก เรามีสิงโตที่ดุร้าย
เฮ้
ว้าวว้า
นั่นมันสิงโตกล้วยหอมนี่นา
ว้า
ต่อไปมาไกลจากแถบแอนตาร์กติกที่หนาวเย็นขอเสนอเห็นไหม
นี่เพนกวินกล้วยหอมนี่นะ
ใช่
และสำหรับช่วงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดขอเสนอสัตว์ที่หายากที่สุด
จะเป็นตัวอะไรนะ
ไม่รู้สิ
ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องพูดแล้วเชิญพบกับ
โอ้ยเฮ้ย สัตว์ประหลาดกล้วยหอมเหรอ
โอ้ใช่แล้วสัตว์ประหลาดกล้วยหอมไง
สวนสัตว์ป่าของหนูมีสัตว์ป่าแปลกๆที่หมีเท็ดดี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเยอะแยะเลยล่ะค่ะ
เรื่องราวสนุกๆของกล้วยหอมจอมซนยังมีอีกนะครับติดตามชมตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ให้ได้สำหรับวันนี้ก่อนจากอยากจะบอกคุณหนูสักนิดว่าดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับสวัสดีครับ